สิงคโปร์เงียบเกิน กัวลาลัมเปอร์ไม่สนุก ฮานอยก็ดูวุ่นวาย กรุงเทพคือส่วนผสมที่ลงตัว เป็นเรื่องที่มีการถกเถียงและมีการพูดคุยกันอยู่บ่อยครั้ง และรวมถึงมีการเกทับกันอยู่เสมอระหว่างเพื่อนบ้านอาเซียนด้วยกัน กับกรณีคำถามว่าเมืองไหนเป็นเมืองที่ดีที่สุดในอาเซียน ทั้งในประเด็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ความเจริญ ตึกสูง การเกษียณอายุ หรือว่าประเด็นเรื่องการท่องเที่ยว ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวนี้เอง ทางช่อง YouTube ของชาวต่างชาติท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า Jason Billam Travel ซึ่งช่องดังกล่าวนะครับ มีผู้ติดตามกว่า ห้าจุดเจ็ดเก้า แสนคน ซึ่งทางคุณเจสันได้มีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในกรุงเทพ โดยเขาได้มีการตั้งคำถามไว้ในวิดีโอของเขาว่า กรุงเทพเป็นเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือไม่ โดยทางคุณเจสันได้มีการเล่าเรื่องราวของเขาไว้ในวิดีโอ โดยเขาได้มีการบอกว่า ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามแล้วที่เขาได้มีโอกาสมาเยือนประเทศไทย พร้อมกันนี้นะครับ ทางคุณเจสันยังได้มีการเล่าความรู้สึกของเขาไว้ว่า ทุกครั้งที่ผมมาที่กรุงเทพ ผมก็มักจะชอบพักอาศัยอยู่ในเขตเมืองเก่า ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับพระบรมมหาราชวัง ซึ่งจากการที่บริเวณนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะ ดังนั้นผมจึงมีตัวเลือกเรื่องของอาหารอร่อยๆมากมาย และรวมถึงมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามด้วย และสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆในกรุงเทพก็คือ ที่นี่มีสตรีทฟู้ดมากมายที่มีราคาไม่แพง และยังรวมถึงเต็มไปด้วยวัดและสถาปัตยกรรมต่างๆ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจมากๆสำหรับนักท่องเที่ยว คุณเจสันยังได้เล่าเรื่องราวของเขาต่อไปนะครับว่า ผมมาเมืองไทยครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งทริปการเดินทางครั้งนั้นจบลงด้วยการเดินทางไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในครั้งนั้นผมได้ไปเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวัง ไชน่าทาวน์และวัดโพ การมาเยือนประเทศไทยครั้งที่สองของผมเกิดขึ้นเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้เอง แต่ว่าครั้งนั้นผมไม่ได้ถ่ายทำวิดีโอใดๆในช่อง YouTube แต่ว่าผมก็ได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวทางด้านตะวันตกของไทยใกล้กับชายแดนเมียนมา เช่นจังหวัดกาญจนบุรี ผมได้ไปเยี่ยมชมสะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งผมสนุกกับมันมาก และการเดินทางมาเยือนประเทศไทยในครั้งที่สามนี้ ด้วยความที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ ผมก็อดไม่ได้ที่จะมาเดินที่ถนนข้าวสาร ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นถนนของแบ็คแพคเกอร์ที่โด่งดังที่สุดในโลก โดยประเด็นสำคัญที่เขาได้มีการพูดไว้ในวิดีโอ ซึ่งก็เป็นชื่อวิดีโอของเขา ซึ่งทางคุณเจสันได้มีการเปรียบเทียบเมืองต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับกรุงเทพนะครับ โดยเขาได้มีการบอกไว้ว่า สำหรับสิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นเมืองที่สะอาด และสิงคโปร์ก็เป็นเมืองที่มีระเบียบเรียบร้อยที่สุด และสิงคโปร์ก็มีเรื่องของสตรีทฟู้ด ซึ่งผมก็ชื่นชอบเช่นเดียวกัน และเมื่อเปรียบเทียบกับกรุงเทพ ผมคิดว่ากรุงเทพมีส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความเก่าและความใหม่ ในกรุงเทพคุณสามารถไปที่ห้างสรรพสินค้าสมัยใหม่ มีบาร์เจ๋งๆ ผสมผสานกับไชน่าทาวน์และย่านเก่าของกรุงเทพ และนอกจากนี้กรุงเทพยังมีวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำที่สวยงาม และมันก็เป็นความจริงที่ว่ากรุงเทพนั้นเป็นแหล่งรวมอาหารที่ดีมาก สำหรับกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย กัวลาลัมเปอร์มีความสงบกว่ากรุงเทพนิดหน่อย และผมก็คิดว่ากัวลาลัมเปอร์มีความผ่อนคลายมากกว่ากรุงเทพ สำหรับฮานอย ฮานอยก็มีเอกลักษณ์ในแบบของตัวเอง แต่ว่าเมืองก็มีความคับแคบและเต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์ซึ่งทำให้มันเกิดเสียงดังมาก ดังนั้นถ้าคุณให้ผมเลือกว่าจะอาศัยอยู่ที่ไหน ผมจะเลือกสิงคโปร์ แต่ถ้าให้ผมเลือกว่าจะมาเที่ยวที่ไหน ผมคิดว่าผมจะเลือกที่กรุงเทพ ในเรื่องของราคา ผมคิดว่ากรุงเทพเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมากกว่าสิงคโปร์ แต่ว่าสิงคโปร์ก็มีการเดินทางและอาหารก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ซึ่งนอกเหนือจากกรุงเทพและสิงคโปร์และรวมถึงกัวลาลัมเปอร์แล้ว เมืองที่เหลือในอาเซียนยังไม่มีเมืองไหนที่สามารถจะเปรียบเทียบได้ ซึ่งจากประเด็นที่คุณเจสันได้มีการพูดไว้ในวิดีโอ ก็ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ และรวมถึงได้มีชาวมาเลเซียเข้ามาคัดค้านในเรื่องที่คุณเจสันได้มีการพูดไว้ในวิดีโอเช่นเดียวกัน โดยได้มีชาวมาเลเซียท่านหนึ่งได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า มาเลเซียดีกว่าประเทศไทยในเรื่องของชายหาด ทิวทัศน์ตามธรรมชาติก็งดงาม และรวมถึงน่าดึงดูดกว่า มาเลเซียมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายล้านคนมาเยือน ซึ่งจากความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านนี้นี่เองนะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับ ยกตัวอย่างเช่นท่านนี้ครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมไม่เห็นด้วยกับคุณ ประเทศไทยนั้นมีทุกอย่างที่คุณต้องการ ในขณะที่ท่านต่อไปนะครับ ได้เข้ามาตอบกลับว่า มาเลเซียเป็นประเทศไม่ใช่เมือง ตอนนี้เขากำลังพูดถึงเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันอยู่ ท่านต่อไปที่เข้ามาตอบกลับครับ เขาบอกว่า บางทีฉันก็คิดว่าคุณยังไม่เคยมาเที่ยวที่ประเทศไทย และคุณคงไม่ได้อ่านหัวข้อของวิดีโอว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่ นี่มันไม่ใช่การเปรียบเทียบกันระหว่างประเทศไทยและมาเลเซีย เดี๋ยวเราไปลองฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านอื่นๆ ที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ในวิดีโอของคุณเจสันกันนะครับ โดยชาวต่างชาติท่านนี้ครับ เขาบอกว่า รักเมืองไทยมาก กรุงเทพวุ่นวายมาก แต่ว่ากรุงเทพก็มีอาหารที่ดีที่สุด และผู้คนที่นั่นก็ดีที่สุดเช่นเดียวกัน วัฒนธรรมของที่นั่นคือสิ่งดึงดูดผมให้กลับไปที่นั่น ในอีก สี่ ปีข้างหน้า ผมจะย้ายจากออสเตรเลียไปอาศัยอยู่ที่นั่นอย่างถาวร เพื่อนคนไทยของผมมีฟาร์มอยู่ที่จังหวัดตรังในภาคใต้ของประเทศไทย และผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอเวลานั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวต่างชาติท่านนี้เขาบอกว่า กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ว่าก็มีใครอีกหลายคนที่ไม่ชอบกรุงเทพเมื่อมาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรก พวกเขาอาจจะต้องทำความคุ้นเคยกับกรุงเทพก่อน เพราะว่าที่นั่นมีกิจกรรมให้ทำมากมาย ในขณะที่ชาวต่างชาติท่านต่อไปครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า กรุงเทพเป็นเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเปล่า แต่ว่าจากผลการสำรวจของ Mastercard กรุงเทพเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากที่สุดในโลกเป็นประจำในทุกปี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า กรุงเทพไม่ใช่เมืองที่ดีที่สุดแต่ว่าเป็นเมืองที่มีผู้มาเยี่ยมชมมากที่สุดเที่ยวกรุงเทพนั้นคุ้มค่าการใช้จ่ายและผู้คนของที่นั่นก็มีความเป็นมิตรกรุงเทพคือความไม่สมบูรณ์แบบที่มีความสมบูรณ์แบบเมืองนี้มอบประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ให้กับนักท่องเที่ยวได้มีการค้นหาความสมบูรณ์แบบคือความเบื่อหน่ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และนั่นก็เป็นที่น่าสังเกตว่าทำไมชาวสิงคโปร์ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียซึ่งชาวสิงคโปร์เป็นจำนวนมากชื่นชอบการมาเที่ยวที่กรุงเทพ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับกรุงเทพเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมและอาจจะเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผมคิดว่าที่โฮจิมินห์ก็มีความคล้ายคลึงกันผมชอบที่คุณเดินในไชน่าทาวน์เพราะว่าผมก็ทำแบบเดียวกับคุณ สองสาม ครั้งเมื่อผมมาที่กรุงเทพ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนไว้สั้นๆว่า ผมไปที่นั่นมาสามสิบห้าครั้งแล้วผมคิดว่ากรุงเทพคือเมืองใหญ่ที่ดีที่สุดในโลกความคิดเห็นต่อไปครับกรุงเทพคือเมืองที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกไม่ใช่แค่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปครับผมคิดว่ากรุงเทพก็โอเคนะแต่มันก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าเมืองที่ดีที่สุดอย่างไรก็ตามผมเข้าใจว่านักท่องเที่ยวสามารถพบข้อดีของกรุงเทพได้ในเรื่องของค่าครองชีพและโครงสร้างพื้นฐานของที่นั่นก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร ความคิดเห็นต่อไป ฉันคิดว่าในแง่ของความสะอาดและความปลอดภัยฉันให้สิงคโปร์เป็นอันดับที่หนึ่งความคิดเห็นต่อไปครับ ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายในสิงคโปร์จะแพงแต่ผมก็คิดว่าสิงคโปร์ไม่ใช่เมืองแค่ดีที่สุดในเอเชียเท่านั้นแต่สิงคโปร์คือเมืองที่ดีที่สุดในโลกด้วยสำหรับผมผมคิดว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โอเคครับเราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านนี้นะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่ากรุงเทพอาจจะไม่ใช่เมืองที่ดีที่สุดแต่ว่าเป็นเมืองที่มีวิถีชีวิตหลากหลายและมีความสบายสบาย ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ